สวัสดีครับ ผมอานนท์สุนทรแก้ว รหัส ห้าห้าห้าสี่สามสองศูนย์หกศูนย์สี่สามขีดห้าครับ วันนี้จะมาอธิบายเรื่องเทคนิคอัลกอริทึมแบบ Dynamic-Algorithm-Programming นะครับ หรือ แดก นะครับ เนื้อหาก็มี Introduction แล้วก็ Knapsack Problem with แดก นะครับ เรื่องเนื้อหาแรก Introduction นะครับ หลักการคือเราไม่ทราบว่ากรณีไหนคือกรณีที่ดีที่สุด เราไม่รู้คำตอบว่าจริงๆแล้วต้องตอบว่าอะไร ดังนั้นเมื่อเราไม่รู้เราจึงต้องเดา โดยเราจะต้องเดาหรือสุ่มไปในทุกๆกรณีที่สามารถเกิดขึ้นได้แล้วเลือกเอาเฉพาะกรณีที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ ปกติแล้วจะใช้แก้ปัญหาเชิง Optimization นะครับ ลักษณะการทำงานของ แดก จะคล้ายกับ Divide and Conquer นะครับ Divide and Conquer จะใช้ในกรณีที่การคำนวณของปัญหาย่อย Sub Problem ไม่ขึ้นต่อกัน เรียกลักษณะการทำงานอย่างนี้ว่า Top Down Approach หรือการซอยย่อยปัญหาต่างๆออกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วจัดการแก้ปัญหาจากปัญหาเล็กๆก่อน แล้วค่อยรวมกันไปเพื่อหาคำตอบโดยรวมครับ ก็อ้างอิงข้อมูลจากเว็บเดิมนะครับ จากอาจารย์กรุงศิลป์อภิรมย์สราน แต่ แดก จะใช้ในกรณีที่การคำนวณของปัญหาย่อย Sub Problem ขึ้นต่อกัน ซึ่งมีลักษณะการทำงานในเชิง Bottom Up Approach โดยจะเริ่มจากปัญหาขนาดเล็กก่อน แล้วค่อยรวมกันจนได้ปัญหาหลักนะครับ Knapsack Problem with แดก ก็ต้องทำการเก็บคำตอบของแต่ละรอบการทำงานเอาไว้เพื่อเปรียบเทียบหาคำตอบที่ดีที่สุด ดังนั้นเราจะดูทุกกรณีที่จะเกิดขึ้นได้ นี้นะครับ ให้ราคาก้อนนะครับ มวลของก้อนเท่านี้ แล้วน้ำหนัก อันนี้เป็นน้ำหนักนะครับ W เนี่ยครับ วิเคราะห์แต่น้ำหนัก หนึ่ง จนถึง W ตารางนี้จะเก็บข้อมูลของต่างๆทุกกรณี เพื่อหาข้อมูลที่มากที่สุด วิเคราะห์ของทีละชิ้นนะครับ อันนี้มูลค่า เนี่ย น้ำหนักนะครับ ตามที่บอกเมื่อกี้ เนี่ย ให้ n เท่ากับศูนย์นะครับ ใส่ w ศูนย์ลงไปเพราะ wi เท่ากับ w ศูนย์พอดี wi เท่ากับ w ศูนย์ เริ่มมานี่ครับ หนึ่ง อันนี้น้ำหนักของก้อนที่หนึ่งนะครับ มันก็จะเป็นหนึ่งที่ใส่ลงไปในเป้นะครับ มันก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะเป็นน้ำหนักของก้อนแรกก้อนเดียว นี่พออันนี้ใส่ก้อนแรกเข้าไปก่อนนะครับ หนึ่ง อันนี้ อันนี้เป็นน้ำหนักของก้อนสองนะครับ ไอ้มูลค่า มูลค่าของก้อนสอง ซึ่ง ก้อนหนึ่งกับก้อนสองรวมกันก็เป็นเจ็ดนะครับเนี่ยครับหนึ่งกับสองเป็นเจ็ดจากนั้นก็เรียงกันเป็นเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ดไปนะครับ มาอันนี้ก็น้ำหนักของก้อนหนึ่งอันนี้ก็ น้ำหนักของก้อนสองอันนี้ก้อนหนึ่งกับก้อนสองรวมกันนะครับ หนึ่งกับสองรวมกัน อันนี้พอมาเป็นน้ำหนักของก้อนที่สามนะครับสิบแปด ซึ่งพอมาอันนี้ ก้อนที่ สองก้อนที่สาม รวมกันนะครับสิบแปดกับหกเนาะ สิบแปดกับหกก็เป็นยี่สิบสี่บวกก้อนที่หนึ่ง ก็เป็นยี่สิบห้าก็ยี่สิบห้าด้วยครับนะครับ พอคิดคิดคิดทั้งหมดก็ จะได้นี่นะครับ ครับ ตามที่พูดมาเมื่อกี้ครับ จะเห็นได้ว่า แดก จะคิดทุกๆกรณี ที่น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้ ซึ่งข้อดีก็คือเราจะได้ค่าที่ถูกต้องที่สุดอย่างแน่นอน แต่ข้อเสียก็คือกระบวนการใน การค้นหาอาจต้องใช้เวลานานขึ้น หากมีข้อมูลที่มากขึ้น นะครับ อันนี้เป็นตารางโปรแกรมนะครับ ครับ เนี่ยครับโปรแกรมครับ ก็จบการอธิบายเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ